เมื่อวันหนึ่งอยู่ดีๆผมก็อยากไปล่าท้าผีที่โรงพยาบาลบ้าขึ้นมา และดูเหมือนว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นด้วยเฮ้ย โอเคก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมแต่เองแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ Roblox เช่นเคยนะพอดีว่าไม่มีอะไรจะเล่นเท่าไหร่แล้วผมก็ไปเจอกับ map นี้เข้า map นี้มีชื่อว่า Silent Psycho มันมี description เขียนไว้ข้างล่างว่าเอ่ออารมณ์แบบประมาณว่าผมได้ทำการเข้าไปสำรวจที่โอดอัสลัมน่าจะหมายถึงโรงพยาบาลบ้าบ้างมันก็ท้าผีอะมั้งแล้วมันน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นแล้วผมก็ต้องหาทางออก ซึ่งเอาตรงๆนะมันไม่น่าเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่นะในการที่เราจะไปล่าท้าผีในโรงพยาบาลบ้าด้วย <laughs> โอเคนั้นก็ไม่ทำการเสียเวลานั้นเราไปกันเลยดีกว่า let's go มี character ให้ดูด้วย <laughs> ต้องเติมด้วยเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยกด fake มีนินจาด้วยเหรอสตีฟหมายถึงสตีฟอะไรสตีฟไมค์ครับอะนะเหมือนมันก็เหมือนด้วยนะถ้าถ้าเกมเป็นสีม่วงก็เหมือน ก็เอาจริงนะท่านผู้ชม มันไม่ควรที่จะมาทำอะไรแบบนี้เลย โอเคทำการพังเข้าไป ข้างในมีอะไรไหม อ่าฮะมีเอ้ย อะไร เสียงอะไรตกใจหมดโอเคก็ผมบอกไว้ก่อนนะผมเป็นคนที่ขวัญอ่อนชิบหายเลยนี่ยังไงกระดาษ เอ่อฮะ ตู้เย็นในห้องครัวเพื่อเอากุญแจ แล้วก็ be careful โอเคนะ อ่าฮะ โอ้ โอ้โหกุญแจอันบอกเอกเลย เออเหมือนมีคนเตรียมของให้กูเข้าไปเลยแฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไง แบบนึกว่ากดชิปวิ่งแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้กูเตรียมวิ่งกันอ่ะ เมื่อกี้คือแบบกูลืมไปแล้วว่าเกมนี้ไม่มีวิ่งอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มีใครเห็นเหมือนผมปะเมื่อกี้คืออะไร โอ้โหทางตันซะด้วย แล้วมึงหายไปไหนมึงเป็นผีแน่ๆมึงไม่ใช่คนแล้วห้องครัวอยู่ไหนผมค่อนข้างที่จะกลัวเสียบรรยากาศตอนนี้มากๆมันทำให้ผมว้าเหว เอาจริงผมเป็นคน ตกใจหมดเลยเปิดได้ไงเนี่ย เฮ้ย เก้าอี้เลื่อนต่อหน้าต่อตาซะด้วยไอ้ แม่งแบบแสดงแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ นี่มันไม่ใช่ผีธรรมดาซะแล้ว โอเคตู้เย็นที่เขาว่านี่เอ้ยแหมมเอ้ยอีหยังนี่ <laughs> ตกใจเบิดเปิดไม่ได้ ทำไมฝั่งนี้มันเปิดไม่ได้ต้องไปหาของมาอีกเกล เฮ้ยเปิดได้ข้างเดียวได้นะเวนเนี่ยนะ โอเคเจอแล้วห้องนี้ มีกระดาษเขียนอยู่ปิดประตูได้ไหม ว่ามา ไปหาพลังงานมาใส่โอเค ตรงนี้ สี่อัน กูต้องไปหาพลังงานมาใส่สี่อัน กูกูขอขออ้ากูได้วุฒอะ ถ้ามึงเข้ามากูโป้งแน่มึงเข้ามากูโป้งอะ มา งัด เออ ได้กุญแจมาแล้ว crowbar ผมก็หายไปตอนนี้ crowbar ผมหายเหมือนงัดแล้วมันแตกอะ มึงจะหกไปเนี่ย crowbar โคตรกากเลยอะ นี่ไงห้องออฟฟิศหนึ่งมันก็อยู่ข้างกันเลยดีกว่า ฮัลโหล มีคอมเล่นเกมตัวนี้ได้เปล่ามีอ๋อนี่ไงคุณแจ โหต่อกันได้เหรอ เปิดได้มีข้อความ เอ่อตามหาเลขโอเคมี puzzle โอ้ยมี puzzle ให้ด้วยโอเคเอาแบบห้องต่อกันเลยนะ มีอะไรเอ่ยนี่ไงพลังงานหนึ่งอันหลังกล่องเขียนว่าอยู่หลังกล่องหลังกล่องไหนช่วยบอกที เฮ้ยอ๋อ อันนี้ มีกุญแจซ่อนอยู่สี่ ห้าเจ็ดสี่แล้วก็เสียงอะไรทุกคนผมได้ยินเสียงเหมือนน้ำเปียกๆเฮ้ยใครทำไงเฮ้ย มีโอ้โหใครเอาฟิวไปยัดตรงโถเยี่ยว โอ้โห อ้าเอ้ย โอ้ยแค่นี้กูอยากตกใจ โอเคห้าเจ็ดเจ็ดโอเคนะ อ่าเดี๋ยวกุญแจเพิ่ม วาด warden room ห้องไหนวะอ๋อห้องนี้ โอ้กว้างซะด้วยอะไรวะเนี่ยทำไมมันโง่อย่างงี้นี่คืออะไร ตามหารหัส เทคสี เอาตรงไม่กล้าเปิดอะ โอ้ย What the fuck is that hand มีมือทิ้งกุญแจให้กูขอบคุณมากอากาศนะที่ทิ้งให้อ่ะ โอ้โห แม่งเตรียม โอ้โหแม่งเตรียมการมาอย่างดีเลย แม่งวางกุญแจแบบวางให้กูเลยอ่ะ Security key โอ้โหแม่ง อือหือเสียง มึงเปิดวิทยุทิ้งไว้ ปิดหน่อยกูตกใจ ว่ามา ถือว่านี่คือขับใบอ๋อนี่ขับใบปะเนี่ยอ๋อตรงนี้ขับใบ อ๋อผมเพิ่งเห็นว่าตรงนี้เป็นขับใบแน่ๆเลยเนี่ย มันใบเป็นสีตรงนี้เออเก็ตละ ก็คือ อ่าตรงนี้ อ่า มันก็เหลือแค่เดียวที่ผมต้องกดด้วยว่ะเอาจริงผมเดาเล่นลงกดข้างล่างเล่นก็ได้นะ เออแต่ก็นั่นแหละ โอเคเปิดได้แล้วโอ้โห ห้องผู้ป่วย เออมาเสียกัน วัตซับเฮ้ยอ๋อ ดูว่าต้องหาไงมางัด มีมีดมีแบบอะไรพกติดตัวไปกูว่าหนึ่งในห้องเนี้ยกูต้องโดน กูต้องโดนแน่นอน ใช่ โอ้ยใครนะ นั่นยังไงเฮ้ยร้องทำอะไรวะ ฮัลโหลโอ้โห อืมกูตกใจถึงกูจะเห็นแล้วก็เหอะกูก็ตกใจอยู่ดิเออ เอาเข้าไปเออกูได้อาวุธมาแล้ว มึงมาอีกรอบสิกูจุกอะนี่ขนาดเห็นตรงโต้ว่าจะโดนหลอกก็เนี่ย กูยังตกใจ ไม่ได้เถอะเอาจริงแล้วตอนนี้ผมว้าเหวมากเลย แล้วเมื่อไงกูจะงัดเสร็จแล้วกูใช้อะไรงัดเนี่ยกูใช้มือข้างซ้ายในการแงะแงะแงะป่ะหรือว่าเป็นพลังจิตวะน่าจะพลังจิตนะเอ้ยผมมีพลังจิตวะแต่ว่าผมเห็นผีได้แสดงว่าเป็นเพราะพลังจิตใช่ไหมอ่าโอเคกูต้องย่อง มีอะไรโผล่กูตบพูดนี่พูดพูดไปเถอะแต่ไงกูก็ทำไงมันไม่ได้อยู่แล้ว ผมกลัวแน่โคตรเกลียดช่องแอร์เลยอะเฮ้ยเฮ้ย ไข่วิ่งผ่านว่าศาสตร์อ่ะกูกูตามไปอ่ะมึงวิ่งไปทางไหนกูตามไปทางนั้นอ่ะ เฮ้ยเฮียเอ้ยกูตกใจ ใช่กูตกใจจริงนะตอนนี้ตอนนี้เริ่มเริ่มอะ โอ้ยแม่งเอ้ยกูไปไม่น่าวิ่งตามไปหามันเลย อุ้ยเปิดเบาๆสิเฮ้ย โอ้ยใคร กระโผล่มาจังเลยเนี่ย ไอหัวเมงเนี่ย มันไม่ใช่คนบ้ามันคือผีอ่ะโอเคได้กุญแจกับฟิวมา Get out of here ออกไปจากที่นี่เออกูก็จะออกไปอ่ะกูก็ไม่อยากอยู่กันประตูมันล็อก หมายความว่าไงหมายถึงว่าผมต้อง คานกลับไปเหรอ ได้ เออกูต้องคานกลับ แบบทำกูตกใจหมดเนี่ยเอ้ย ขอหาใคร ขอหาใคร โอ้โห ขนลุก โดนหลอกแล้วหลอกอีกกู ห้องข้างหน้าเลยดีกว่า เออมามาต่อ มากับกูต่อ ไอฟิวสองอันครบ จบเนาะไม่มีอะไรกับกูแล้วกูกลับโอเคตอนนี้ก็ อ่าลิฟต์มีพลังงานมากพอในการเอ่อ active แล้วใช่ไหม ลิฟต์ลิฟต์ไหนลิฟต์นี้เอ้ย เปลี่ยนเลย โอเคเปิดไป โอ้ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย โอ้นะโอ้ตัวผมนี่นะฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยเห็นบูบอกตัวเองด้วยโคตรเจ๋งเลย ฮัลโหลตอนนี้กำลังอยู่ในลิฟต์ทำไม ทำไมตัวกูมันเล็กหรือว่าลิฟต์มันใหญ่วะ ทำไมแบบมันดูแปลกๆวะสเกล เอ มาลึกกว่าเดิมอีกว่ามามีอะไรฉันทำกุญแจหายที่ locker room ฉันซ่อน lockpick ไว้ที่ออฟฟิศสองเอ่อฮะ มีโอ้มีรูบิกเก็บ เอารูบิกไปทำอะไรเนี่ย น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ต้องใช้ ถ้ามันมากูจะปารูบิกใส่หน้ามึงตกใจหมดอะไร คือไม่มีแบบระบบวิ่งให้ด้วยแสดงว่ามันไม่มีผีไล่ปะ อันนี้คืออะไร คอมต้องการพลังงาน ตอนนี้กูอยากจะ อยากจบแล้วจริงๆไม่อยากเล่นต่อเออมา โอ้ ไง มีให้อ่านข้อความ โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมได้ที่งัดไปห้องล็อกแล้วก็ลืมล็อกก็ลืม <laughs> ล็อกก็ลืมล็อกก็ลืมอ่ะตอนนี้กูลืมอะได้ล็อกเกอร์ลืมนี่ไงงัดเข้าไปเลย โอ้มีมินิเกมให้เล่นด้วย อ่าให้มันตรงเส้นอืมโตมากจากนั้นก็โดนเออสุดยอดจริงๆแหม่ มาล็อกเกอร์ คาบส้ม อ๋อนี่ไงอุปกรณ์ คืออะไรเนี่ยคริสตัลทำไมถึงมีคริสตัล What โอ้โห นี่กูมาที่นี่เพื่อมาเอาคริสตัลไปขายปะเนี่ย เออว่ะหรือว่ามานี่ก็คือมาเอามาเอาของมีค่าจากที่นี่ไปขาย อืมกูก็เป็นโจรดีเนาะ ห้องคนไข้ อืมมันเลื่อนให้กูดูด้วย แม่ แล้วมีข้อความอีกแล้ว ให้กูต้องไปตามหาของทีละที่ทีละที่ กูท้อจังเลยโอเคนี่ไงมันก็วางไว้ตรงนี้มีแมลงสาบด้วยตัวบอกเป้งเลย เฮ้ยห่าเอ้ยกูดูว่าพ็อปกระเด็นใส่หน้ากูได้ด้วยตกใจหมด แม่งมีชีวิตด้วย ตัวยังใหญ่เลยน่าจะสัตว์เลี้ยงที่นี่แหละใครเลี้ยงเอาไว้วะอย่าให้กูเจอนะใครเลี้ยงแม่งเอาไว้ กูจะตีมึงนะฮะ แม่งโอ้โห ท่านผู้ชมดูมันวาง แป๊บนึงนะผมผมทัดใจก่อน สามสองหนึ่ง มา ว่ามา โอ้ย มึงเนอะมามาเข้ามาเข้ามือกูมา แหมตุ๊กตาโคตรมงคลเลยมงคลจัดเลยอ่า ตุ๊กตารูบิกแล้วก็ คริสตัล ตุ๊กตาพอเข้าใจอาจจะเป็นของคนไข้อาจจะเป็นของคนแถวนี้ รูบิกก็อาจจะเป็นของเล่นของคนแถวนี้คริสตัลน่ะ มันคืออะไร โอเควางอ่ะอ่ะฮะอ๋อวางแล้วเนี่ยมันก็ ขึ้นโค้ดด้วยว่ะ สองแปดสาม สาม เล่นมากี่นาทีแล้วน่าจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย แบบ อืมอะไรน่ะนั่นอะไรวะน่ะ คนไข้อ่ะ ยกมือทำไม โอเคกูมาทำอะไรที่นี่เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีอะไรกดได้ อ๋อฮะดีให้สับเออ เฮ้ย เดี๋ยวปิดประตูทำไม อ่าโอ้โหย อันนั้นปังต่อแกเป็นใครกัน แกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เออกูก็สงสัยตัวเองเหมือนกันแหละทำไมกูถึงพยายามเข้ามาที่นี่ เนื้อสดสดเนื้อสดสด เข้ามาใกล้ๆสิ แล้วก็อย่าไปไหนซะละ เอ้ยไอ้โรคจิต เฮ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาเองอ้า หาคอมพิวเตอร์ เช็คโค้ดมึงวิ่งได้ด้วยเหรอเนี่ย อย่าอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ทันตั้งตัวเลย ตอนนี้คืออะไรคือมันหลุดมาแล้ว อ๋อดีเสียงอะ ไม่กูไม่ได้วิ่งกูวิ่งไม่ได้ วิ่งได้กูวิ่งแล้วพูดจริง เอา อ่า อ๋อ อย่าวิ่งมานะ โอเคว่าก็ทำไมมันมีพวกนี้เยอะจัง เดี๋ยว โหร มึงมาเหรอ อ๋ออยู่นู่นอ๋ออ๋อมึงอยู่นู่นอ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดี มึงดูน่ากลัวดีนะ โอ้โอ้กดโอ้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 อะไรเนี่ยโอ้กระโดดโอ้อ้าวเออ ตอนก่อนหน้านี้ผมก็กลัวอยู่หรอกนะแต่ว่าพอ พอมันวิ่งออกมาแบบเป็นตัวเป็นตัวอย่างนี้ก็รู้สึกยังไงอะโอ้ เออ มึงกูไม่ได้วิ่ง stop running อะไรล่ะหืม มึงเห็นกูวิ่งหรือไงถ้ากูวิ่งได้กูวิ่งไปแล้วกูพูดจริงด้วย โอ้ยเงยมาครัวพลาดเลยโอ้ยสักดูอะไรแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวกูทำอยู่ กูทำอยู่ สาม หนึ่งอย่าสั่นเด้ อย่าสั่น สั่นทำไม เออโอ้โห อย่าสั่นมึงสั่นจังเลยกูกดไม่โดน มึงก็เอาตรงๆกูไม่น่าปลดปล่อยมันออกมาเลย โอเค ใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่พอต้องไปหาตรงไหนเพิ่มเนี่ย อ๋อมันมีมากกว่านี้อีกเหรอ ผมต้องหาแบตเตอรี่เพิ่มจาก เห็นสามเครื่องนะหรือว่ามันอยู่ในห้องอ๋อมันน่าจะอยู่ในห้องนะหรือว่ามีแค่สามอันมีมากกว่านั้นอีกกูต้องไปตามหาอีก โอ้อยู่นี่ เอ้ยอย่าวิ่งมาดิอย่าวิ่งมาด้วยท่าแบบนั้นดิฉันกลัว โอเค นี่ไงเจอแล้วโอเคผมต้องมาสำรวจในห้องห้องนี้มันเปิดได้ละตอนแรกนึกว่าเปิดไม่ได้ โอ้โหวิ่งผ่านกูอย่างนั้นแน่เหรอ
Twenty minutes later.
ไป เยี่ยม โอ้อ๋อโอเคไม่เข้าไม่เข้า ต้องกด ปุ่มเปิดประตู กูเปิดได้แล้ว นั่นไงทางออก เยี่ยม โอเค วิ่งกลับ อืม อืม อยู่นี่ โอเค กลับไปที่ลิฟต์ โอเค ออกจากโรงลิฟต์กลับ ออก ออกก็จบ โอ้มี cutscene ด้วยเย้หวัดดีหวัดดีหวัดดี ทำไมแบบดูดูขนาดตัวผมนะก็ดูขนาดไอ้ข้างๆ มันแบบ เออนั่นแหละ มา ออกจากที่นี่ มันจะงงตามมาหากูไหมเนี่ย ไม่น่าหรอกมั้ง ผมวิ่งวนทำไมวะ เออช่างมันแล้วกัน ทางออกอยู่นี่ เยี่ยม ออกมาได้แล้วเว้ย ไชโยโหฮิว โอเค เออฮะ ผมออกมาแล้ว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 ไงต่อ ผมต้องวิ่งยาวๆ โอ้เฮ้ย What the hell อะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย อ่ะ คุณดีรอด ending ที่หนึ่ง normal ก็คืออะไรวะ <laughs> มันอะไรมันเดินดอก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 มา ก็ โอเคก็จบไปแล้วส่วนฉากจบที่เหลือก็ ไปไปหาเล่นเองนะไม่ไม่อยากเล่นอะ <laughs> โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ ก็ก็คือผมมาเล่นนี่คือแบบผมไม่มีอะไรจะลงอะนะก็อีกอย่างนึงคือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมได้ทำการไปปรับอะไรนิดหน่อยกับเสียงไมค์อะไรอย่างเงี้ยว่าไมค์ผมมันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยนั่นก็ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับลาก่อนบ๊ายบาย กูเล่นอะไรเนี่ย